แต่ก่อนเคยใช้ตัวไหนไหมครับ
ใช้โทโบมาครับ แล้วก็ลูกลูกเต๋า
แล้วเนื้อเสียงกับเทอร์โบเป็นไงไหมครับเนี่ย
โทโบมันได้ลูกกระเดื่องครับ แต่ลูกอื่น ลูกกระเดื่องเบสอะ ได้แรงครับ
ข้างหน้าก็ได้ครับข้างหน้าก็ได้ครับ ออกกล้องหน่อยก็ได้ครับอ้าว ต่อต่อด้วย
ครับเสียงกลางเป็น อี เอฟ สองสองศูนย์แปดครับ
วันนี้ใช้กี่ใบครับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่งานบวชนะครับ ซึ่งก็จะมีสองเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะมาดูเครื่องของ น้าแมนมิวสิกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
น้าแมนมิวสิกนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวให้น้าแมนแนะนำเครื่องนะครับ วันนี้ ว่าใช้ในงานบวชมีอะไรบ้าง ตัวไหนใช้แบบไหนแล้วก็ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราก็ มาให้ น้าแมนมิวสิก มาอธิบายให้เราได้ฟังกันทางช่องได้ฟังกันนะครับ ก่อนเริ่มที่ตัวไหนก่อนครับน้าแมนครับ
ครับเป็นขับโลครับ เป็น เอช บี
ลุกลุกก็ได้ครับ
เก้าพันเก้า ครับ แล้วก
ตัวตัวไหนใช้ใช้
็
low ครับ ตัวไหนใช้ low บ้างตัวไหน
สองตัวล่างครับ
สองตัวล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็สองตัวบน
ครับ ไอไฮครับ mid high ครับ
ตัวแปดเก้านะครับ
มอนิเตอร์ครับ
ตัวแปดเก้าเป็นมอนิเตอร์บนเวทีนะครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นมอนิเตอร์บนเวทีสี่ใบนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อาจจะมีเสียงเข้ามานะครับ แล้วตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ใช้มาห้าปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วเป็นไงบ้างครับ ใช้ตัวนี้
ก็ ยังไม่เคยมีปัญหาครับ ก็เสียงก็ใสตลอดครับ
ไม่เคยมีปัญหาในการใช้งานนะครับ
ครับ
แล้วมีอะไรต่อครับ
มี ไดแลกครับ ดี บี เอ็กซ์
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไหนครับ
เวนเวโนสามหกศูนย์ครับ
ไม่ใช่คอยพี่ที่เรนูนะครับ เวนเวนิวนะครับ เวนู อันนี้นะครับ เสียงเป็นยังไงไหมครับ ตัวนี้
ก็เสียงดีครับทำได้ลูกเล่นได้เยอะครับ
พอพอพอเทียบได้ไหมครับว่า กับตัวไหนต่างกันยังไง พอเทียบได้ไหม
ไม่ไม่แน่
พอเทียบกับ ดี บี เอ็กซ์ ตัว พี เอ บวกได้ไหมหรือว่ายังไง
น่าจะ มันได้ลูกเล่นได้เยอะฝ่าหน่อยอะครับ
ก็คืออันนี้เป็นรุ่นใหญ่ของของ
ครับ
ดี บี เอ็กซ์
ครับ
ของ Driver Rack นะครับ Driver Rack ของ ดี บี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ใช้ไมค์ตัวไหนไหมครับวันนี้
ใช้ ไมโครเทค ซองเทคกับ ทัวร์ครับ
ไมโครเทคนะครับ แล้วก็ชัวชัวนี่เป็นคลื่นรุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่น รุ่นเก่ายังรุ่นเก่าอยู่ครับ
รุ่นเก่าก็จะอันตรายนะครับ บอกท่านผู้ชมทางช่องไว้ก่อนนะครับ ก็คือคลื่นปัจจุบันใช้ ห้าจี การใช้คลื่นเก่าที่อันตราย ก็จะทำให้ไมค์หลุดได้นะครับ ต่อต่อด้วยครับ อันนี้
ตัวสำรองไฟครับ
ตัว
กัน
ใช้กับตัวไหนครับ
ใช้กับมิก ที เอฟ วัน กับไดแลกครับ
อ๋อใช้กับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูมิกเซอร์เป็น เป็นตัวไหนครับ
ที เอฟ วัน ครับยามาฮ่า
อันนี้เป็นกี่ channel ครับ
สิบหกครับ
สิบหก channel นะครับวันนี้นะครับ แล้วเนื้อเสียงเป็นยังไงครับ เป็นอย่างไรบ้างครับอันนี้
ครับเอฟเฟกต์หวานมากครับ
โอ้เอฟเฟกต์หวานมาก
ครับ
นี่คือข้อดีของ Yamaha นะครับ
เสียงใส
เจ้าพ่อเอฟเฟกต์นะครับ Yamaha นะครับ ต่อด้วยครับวันนี้ครับ มีอะไรบ้างครับวันนี้
มี
Extreme
เอ็กตีมคาราโอเกะครับใช้ซาวเปียกบางปูครับ
ใช้ซาวน้าเปียกนะครับ ใช้ซาวน้าเปียกนะครับ ผมก็อยากอุดหนุนเหมือนกันนะครับน้าเปียก <laughs> มีโอกาสผมจะอุดหนุนครับ <laughs> วันนี้ใช้กี่ channel ครับ
สิบหกครับสิบหกจะแน่นครับ
ใช้คอม เข้ากับมิกเซอร์นะครับ interface สิบหก
interface ครับ
channel นะครับ ก็ก็คือแทบแทบมินิคอนเสิร์ตได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับของคอมคอมพิวเตอร์เพื่อใช้กับงานคาราโอเกะนะครับ ซึ่ง ข้อสะดวกของ ของดิจิตอลก็คือตัวนี้นะครับ ข้อได้เปรียบต่อด้วยครับ ต่อต่อต่อเลย ตัวนี้ใช้ตู้ พี เอ รุ่นรุ่นไหนครับ
เอ เอส ดับเบิลยู สิบแปด เจ ทับสี่สี่ครับ ดอกสองสองสี่สี่ครับ
ใช้มากี่ปีครับรุ่นนี้ครับ
ใช้มาหกปีแล้วครับ
ใช้มาหกปีแล้วเสียงเป็นไงบ้างครับ พอใจไหม
พอใจอยู่ครับ เสียงนุ่มลึกครับ
แต่ก่อนเคยใช้ตัวไหนไหมครับ
ใช้โทโบมาครับ แล้วก็ลูกลูกเต๋า
แล้วเนื้อเสียงกับเทอร์โบเป็นไงบ้างครับเนี่ย
โทโบมันได้ลูกกระเดื่องครับ แต่ลูกอื่น ลูกกระเดื่องเบสอะ ได้แรงครับ
ข้างหน้าก็ได้ครับ ข้างหน้าก็ได้ครับ ออกกล้องหน่อยก็ได้ครับ อ้าว ต่อต่อด้วย
ครับเสียงกลางเป็น อี เอฟ สองสองศูนย์แปดครับ
วันนี้ใช้กี่ใบครับวันนี้
ใช้แปดใบครับ
ก็เป็นข้างละข้างละแปดคูณแปดนะครับ
ข้างละสี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่
ครับ
สี่คูณสี่ ข้างละแปดคูณแปดนะครับต้องขออภัยนะครับ
ครับครับ
ข้างละแปดคูณแปดเป็นรุ่นไหนครับ อี เอฟ
อี เอฟ สองสองศูนย์แปดครับ
ใช้ไม่กี่ปีครับตัวนี้
ใช้มาหกปีแล้วเหมือนกันครับ
เสียงเป็นเป็นไงบ้างครับ
เสียงใสครับ แล้วก็ รายละเอียดดีครับ
เสียงใสรายละเอียดดีนะครับ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับเอาต่อต่อด้วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้ใช้ไฟรุ่นไหนครับวันนี้
ไฟของ
อ๋อไฟของน้องนิวมิวสิกนะครับนี่นิวมิวสิกเอาไฟมาช่วยนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เราก็จะต่อด้วยอีกด้านหนึ่งแล้วกันครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็น Markwell นะครับ เอานะแมนชี้ได้เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็น sub
ซับสี่ลูกครับ แล้วก็กลางสี่ลูกเหมือนกันครับ
ก็คือแปดคูณแปดนะครับ ถ้ารับงานอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยถ้ารับงานถ้าเรารับงานเซตนี้ครับ
ถ้าเซตนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งครับ
โอ้เซตนี้หมื่นหนึ่งนะครับนี่ เฉพาะเฉพาะเครื่องใช่ไหมครับ
เฉพาะเครื่องอะครับ
มามาต่อด้วยสายครับสายสัญญาณวันนี้ใช้สายรุ่นไหนบ้างครับ
สายใช้ ของไฮบริดครับ
เป็นกี่คอครับ
อันนี้สี่คอครับ
สายไฮบริดนะครับเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ชัดนะครับ ใช้ใช้กี่เมตรครับวันนี้
ใช้สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตรนะครับวันนี้ แล้วแจ็คเป็นของอะไรครับ แจ็คที่ใช้ครับ
ใช้เป็นลิกาไอ้นี่ครับ
นิวทิก
นิวทิกครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นนิวทิกนะครับนี่ เสียงกลางจะเป็นนิวทิกนะครับ ส่วนเสียง sub ก็ยังเป็น lead นะครับนี่ ก็ต่อพ่วงเป็นสี่โอห์มนะครับนะ ทั้งกลางแหลมแล้วก็ sub นะครับ ตอนนี้มาดูดูตู้มอนิเตอร์ครับต่อไปครับ บนเวทีครับ เออลืมถามเรื่องราคาครับตู้ตู้ใบนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยตู้ sub
ตู้ซับอยู่ประมาณหมื่นสองครับ
กลางแหลมครับ
กลางแหลมอยู่ ลูกละหมื่นห้าครับ
โอ้ลูกละหมื่นห้านะครับ ราคาเต็มหมื่นเจ็ดนะครับ ก็ซื้อเยอะก็มีส่วนลดให้นะครับ ติดต่อทางร้านเจริญชัยได้นะครับ Markwell นะครับ ต่อด้วยตู้บนเวทีครับตู้มอนิเตอร์ครับ
ครับ
ใช้ Markwell รุ่นรุ่นไหนครับ
น่า อี เอฟ สองสองศูนย์แปดเหมือนกันครับ แต่เป็นดอกเดี่ยว
อี เอฟ หนึ่ง
สองสอง สองสองศูนย์แปดน่าจะใช่
หนึ่งศูนย์แปด
สองศูนย์แปดเนี่ย
อ๋อสองศูนย์แปดแต่ไม่ใช่สองสองนะครับจะเป็นสองเฉยๆนะครับเนี่ย อ๋อจะเป็นสองเฉยๆนะครับ ใช้กี่ใบครับวันนี้
ใช้สี่ใบครับ
ตู้ตู้ใบหนึ่งอยู่ที่กี่วัตต์ครับเนี่ย โอ้ พอดีนะแม่ไม่รู้สเปคนะครับนี่
อันนี้ของเป็นของ New Music
อ๋อของ New Music อ๋อของ New Music นะครับอันนี้นะครับอ๋อไม่ใช่ของน้าแมนนะครับอันนี้ก็จะตกอยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับ ตู้ใบนี้ก็อยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับของ Markwell นะครับ ยังไงก็ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
แมนมิวสิกไหมครับก็เบอร์โทรครับติดต่อติดต่องาน
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สามสองสองสองครับ
สามสองสองสองอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่แถววัดบัวโรยครับ
วัดบัวลอยบางบ่อ
ครับ บางเสาธงครับ
บางเสาธง
ครับ
ติดต่อได้นะครับรับงานเขตไหนไหมครับส่วนมาก
ก็บางแถวบางเสาธงแปดริ้วครับ
แล้วก็สมุทรปราการกรุงเทพ
ครับ
ได้หมดนะครับ
ครับ
หรือถ้าไกลราคาได้ก็ไปครับ
ครับ
ใช่ไหมครับโอ้โหขอบคุณ
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณน้าแมนมิวสิกมากนะครับวันนี้นะครับเราก็ลาไปด้วยภาพบรรยากาศเครื่องของน้าแมนมิวสิกแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ อย่างนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับและขอบคุณทางแมนมิวสิกด้วยนะครับวันนี้ ก็มีตู้ Markwell เราก็ลากันไปด้วยตู้บรรยากาศในงานกันนะครับวันนี้ เป็นงานอุปสมบทนะครับ ยังไงถ้ามีเสียงเข้ามาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางช่องด้วยนะครับ ก็ที่ใช้อยู่ก็เป็น แปดเก้าแล้วก็ยามาฮ่านะครับ อันนี้คือบรรยากาศในงานนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง PJ Pro Audio ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางช่อง PJ Pro Audio ไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับพบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ